สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Mormay Moryaa นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องอะไรนะคะ วันนี้จะไม่ได้เห็นหน้าเมย์เนาะ อยากจะเป็นฟีลแบบให้เห็นไพ่เนาะ มาดูกัน ว่าไพ่อยากจะเล่าอะไรขอพลังงานของคุณและเรื่องราวของคุณนะคะ ที่มีบุญสัมพันธ์กับคลิปนี้นะคะ เรามาดูกัน ค่ะ โอเค เราได้ไพ่มาแล้วนะคะ เรามาดูกันทีละใบละกันเนาะ เรามาดูกันทีละใบเลยนะคะ ตอนนี้คุณเนี่ยกำลัง อยู่ในภาวะวิกฤตไหมคะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในภาวะวิกฤต กำลังเจอเรื่อง ที่กำลังลำบากนะคะ ในเรื่องของการเงินไหมนะคะ คุณกำลังหมุนเงินอยู่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้คุณเหมือนกำลังหมุนเงินอยู่ แล้วก็ ตัวคุณเองนะคะ ก็ ตัวคุณเองนะคะ ก็เหมือนกับ เคยเจอ หมายถึงว่าเป็น เคยเจอเรื่องราวที่มันทุกข์ใจนะคะ รู้สึกแบบ เหมือนเสียใจมากๆนะคะ มีเลยแบบกลายเป็นคนที่แบบ กลายเป็นคนที่อมทุกข์อยู่นะคะ คือจากเดิมอ่ะคุณอาจจะมีฟีลแบบสดใสร่าเริงอะไรเงี้ย แต่พอคุณเจอเรื่องราวนะคะ ที่ทำให้คุณเสียใจมากๆอ่ะ คุณก็เลยแบบ กลายเป็น ตอนนี้เหมือนชีวิตคุณไม่ได้มีความสุขนะคะ ไม่ได้มีความสุข คุณปรารถนาที่ว่า อยากที่จะได้รับข่าวดี อยากที่จะได้เจอเรื่องราวดีๆอะไรเงี้ย เหมือนแบบได้รับข่าวดีข่าวสาร มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้มันยังเป็นอะไรที่แบบ มันยัง ยากลำบากอยู่นะคะ ซึ่งคนที่ทำให้คุณเหนื่อยปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นคนในอดีตของคุณนี่แหละนะคะ เป็นคนที่คุณเคยรู้จักแล้ว เป็นคนที่คุณให้ใจให้ความรู้สึกดีๆให้ แต่ว่ากลับกลายมาเหมือนกับทำให้คุณเสียใจนะคะ แล้ว ซึ่งอนาคตอ่ะคุณก็อาจจะมี ก็ เรียกได้ว่า ชีวิตอะมันจะดีขึ้นนะคะ ชีวิตที่คุณ ปรารถนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันจะดีขึ้น เพราะว่า ถึงแม้ว่าคุณจะเสียใจขนาดไหนก็จริงอะแต่ว่าคุณก็ยังไม่ทิ้งความหวังนะคะ ว่าชีวิตคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ จะสดใสเหมือนดอกทานตะวัน แล้วก็ได้รับแสงอาทิตย์แบบนี้เลยนะคะ ดังนั้นน่ะ ตอนนี้ก็คือขอแค่ว่ามีกำลังใจที่ดีนะคะ ในอนาคตเนี้ยมันก็อาจจะเป็นอะไรที่มันก็ยังนิ่งเงียบยังเหมือนกับ อาจจะต้องคิดเยอะคิดหนักอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่าคุณเคยเจอประสบการณ์ที่ มันทำร้ายจิตใจไปแล้วอะในอนาคตเนี้ยเวลาจะทำอะไรก็ต้องคิดให้เยอะๆอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้หุนหันพลันแล่นเหมือนกับแต่ก่อนแล้วนะคะ โดย ตัวคุณเองอะคุณก็คิดว่าตัวเองอะ สามารถที่จะ ผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ เพราะว่าคุณอะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง แต่การที่คุณเหนื่อยยากลำบากเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคุณไว้ใจคนนะคะ คุณไว้ใจคนผิดนะคะ ก็เลยทำให้คุณเกิดสภาพขาดสภาพคล่องในเรื่องของการเงิน แล้วก็มีความเสียใจเกิดขึ้น ค่ะ ตอนนี้เหมือนกับ คือคุณอ่ะก็ คืออาจจะกำลังมีการสานสัมพันธ์นะคะ สานสัมพันธ์กับคนใหม่เนาะอาจจะแบบได้มีการรู้จักคนใหม่หรือการที่แบบกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ ดังนั้นน่ะตอนนี้ก็คือเป็น step ที่เยียวยาหัวใจตัวเองแล้วก็เปลี่ยนแปลง วิถีชีวิตนะคะ มันเหมือนแบบอยู่ในจุดที่กำลังปรับสมดุลในชีวิตอะไรอย่าง feel ประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งคุณอ่ะจะทำได้นะ เพราะว่าคุณอ่ะเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เป็นคนที่มีความฉลาดในตัวเองอยู่แล้วนะคะ แค่ว่าที่คุณพลาดเพราะว่าคุณให้ใจคุณไว้ใจ แต่ถ้าเวลาที่คุณอ่ะใช้สมองอ่ะคุณเก่งมากๆนะคะ ดังนั้นอ่ะก็ ไม่ต้องกังวลใจไปเนาะ ในสถานการณ์ตอนเนี้ยที่คุณเจออ่ะมันจะเป็น feel นี้นะคะ เดี๋ยวเราอาจจะใช้ไพ่นะคะ ขยายดูว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นนะคะ ทำไม มันเกิดอะไรขึ้นโดยใช้ไพ่ ยานโลกนะคะ ใช้ไพ่ยานโลก ในการเปิดขยายต่อ คนในอดีตทำอะไรคุณเหรอคะ ขอให้ไพ่ยานโลกช่วยบอก เขาอะ ก็คือสิ่งที่เขาทำนะคะ เขาก็ปรับตัวเข้าหาคุณนะคะ ให้คุณไว้วางใจเขา เขาเป็นคนที่คนคนนี้นะคะ คนเก่าของคุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะคะ แล้วก็ เหมือนกับ จริงๆก็คือมีดวงสมพงษ์กันนั่นแหละ ก็คือเคยทำกรรมร่วมกันมานะคะ ทำบุญทำกรรมร่วมกันมา มีดวงสมพงษ์กันนะคะ แล้ว เหมือนกับ เขาอาจจะเข้ามาในทำนองที่ว่าเหมือนกับบอก กับคุณนะคะว่าเข้ามาควบคุมคุณ เข้ามาควบคุมคุณโดยใช้การอ้างถึงว่า เราอะมีดวงสมพงษ์ซึ่งกันและกัน แล้วเขาอะก็รู้วิธีการที่จะเข้าหาคุณ เขาจะต้องเข้ามายังไง แล้วเขาก็ทำทีว่าเหมือนกับเขาอะได้แก้อาถรรพ์นะคะ เขาทำทีว่าเหมือนกับ เนี่ยการที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณอ่ะมัน ทำให้ชีวิตคุณอะดีขึ้นนะเหมือนแบบได้แก้อาถรรพ์สิ่งที่ไม่ดีปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไปชีวิตคุณมีแต่ความเจริญอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะคือเขามาทำให้ธาตุน้ำคุณเสียหายเนาะเหมือนกับชีวิตของคุณอ่ะมัน เหมือนท่อน้ำแตกอ่ะมันกลายเป็นว่า เติมเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มมันเพราะว่ามันมีรอยรั่วเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เข้ามาครอบงำชีวิตคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยว่าคุณกำลังถูกครอบงำอยู่อันเนี้ยก็คือจะเป็น เรื่องราวของคนเก่านะคะแล้วคราวนี้เรามาดู ปัจจุบันนี้นะคะมันยังไงอ่ะของคุณนะคะ ปัจจุบันนี้ คุณมีสติมากขึ้นนะคะ โหปัจจุบันเนี้ย คุณอะ ที่คุณ ดูคุณอะประหยัดนะคะคุณตระหนี่ถี่เหนียวคือรู้จักใช้เงินมากขึ้นเพราะคุณอะคิดการใหญ่อยู่นะคุณกำลังคิดการใหญ่นะคะเพราะว่าคุณกำลังเหมือนกับจะสร้างบางสิ่งบางอย่างเนาะปลูกสร้างบางสิ่งบางอย่าง สร้างความมั่นคงให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนคุณมีสติมากขึ้นคุณตื่นรู้นะคะคุณอยู่กับตัวเองมีสติมีสมาธิมากขึ้นนะคะทำให้คุณ เหมือนกับ ทำให้คุณเนี่ยได้เจอคนใหม่นะคะ ที่แบบเป็นคู่รักเลย คุณรู้สึกว่าเนี่ยมันคือคนที่ใช่ มันต้องเป็น feel นี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับไม่ต้องกังวลใจเลย อย่างที่บอกอะ คุณหวังว่าชีวิตคุณจะเจอสิ่งที่ดีๆ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เนี่ยค่ะ คุณจะได้เป็นเศรษฐีนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องราวที่คุณ ตอนนี้ถ้าคุณทุกข์ยากลำบากใจอะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ เพราะว่า แค่มีสติมีสมาธินะคะ แล้วขยันตั้งใจทำงาน ก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้แน่นอนค่ะ แล้วกับคนใหม่นะคะ เป็นยังไง กับคนใหม่นะคะ ค่ะ กับคนใหม่นะคะ ก็คือกับคนใหม่เนี้ยอาจจะได้รู้จักจากการที่ได้ไปทำบุญนะคะ ได้เจอกันตามสถานที่งานบุญก็ได้นะคะ หรือเหมือนกับ เป็นสายทำบุญเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณกับคนใหม่เนี่ยจะเป็นแนวแบบชอบเข้าวัดทำบุญอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ ค่ะ แล้วยังไงต่อนะคะ เหมือน ถ้าคุณยังไม่ได้เจอคนคนนี้ คนคนนี้เขาก็รอคอยนะคะ รอคอยที่จะเจอคนที่ใช่อยู่เหมือนกันเนาะ เขารอ ให้คุณอะได้มา รอที่จะเจอคุณละกันนะ รอที่จะเจอคุณนะคะ เหมือนกับความรักครั้งนี้มันเป็นอะไรที่ มัน ค่อนข้างที่จะ คุณและเธออะเป็นคนที่อาจจะชอบทำบุญ บุญค่อน เขาเรียกว่าบุญกุศลส่งแรงมากนะคะ การที่คนสองคนมาคู่กันอะมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนเป็นการรวมพลังอะที่อาจจะได้แบบว่าเป็นสะพานบุญเชิญให้คนได้มาทำบุญร่วมกัน หรือว่าเป็นสะพานบุญในการที่จะทำให้คนได้มีโอกาสได้ทำความดีอะไรอย่างเงี้ย กิจกรรมดีๆก็ได้ โดยที่ไม่ได้หมายถึงการที่เชิญชวนให้คนบริจาคเงิน แต่ว่าร่วมแรงร่วมใจทำสิ่งดีๆนะคะ เพื่อสังคมก็ได้ แล้วอะไรที่มันไม่ดีอ่ะก็จะเสื่อมถอยไปนะคะ ถ้าคุณมีหนี้สินหนี้บ้าน ก็จะทุเลาลงนะคะ พวกหนี้สินต่างๆ โดยเฉพาะหนี้บ้านก็จะทุเลาลงนะคะ ซึ่ง ก็จะต้องตัดขาดจากคนเดิมให้เรียบร้อยนะคะ คือถึงจะได้เจอคนใหม่ ก็ต้องตัดขาดให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวฟีลประมาณนี้เลยนะคะ แล้วยังไงอ่ะ แล้วยังไงต่อนะคะ เอาเป็นคุณนะ โอ้โห ไพ่ดีด แป๊บหนึ่งนะคะ ไพ่ไม่ยอมขึ้นเลยอะ ก็คือจะบอกว่าขอให้คุณเดินหน้าต่อไปนะ อย่าท้อแท้นะคะ ตอนนี้เป็นจังหวะที่ดีแล้วแหละ ที่ความเหนื่อยยากลำบากที่คุณกำลังเจออยู่อะ มันจะทุเลาลง แล้วเป็นจังหวะที่ดีที่ผลผลิตคุณอะ มันจะเกิด มันจะออกผลนะคะ ถ้าคุณได้ปลูกต้นไม้อะไรไว้ ตอนนี้มันถึงคราวที่คุณจะได้เก็บผลมากินแล้ว ดังนั้นถ้าคุณกำลังลงทุนลงแรงทำอะไรอยู่นะคะ คุณก็กำลังจะได้เหมือนกับ ได้กำไรจากสิ่งนั้น ได้ผลตอบแทนจากสิ่งนั้นนะคะ โดยที่ ตัวคุณเองน่ะ คุณอาจจะมีบรรพบุรุษคุณ คุณตาคุณยายนะคะ คอยดูแลปกป้องคุณคุ้มครองคุณอยู่นะคะ หรืออาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ที่เป็นตายายอะ ที่คอยช่วยทำให้เหมือนกับ ในเรื่องของกิจการการงานการค้าของคุณประสบความสำเร็จนะคะ ก็อย่าลืมไหว้นะคะ ไหว้ศาลตายายด้วยนะคะ อันนี้ก็ ประมาณนี้ ถ้าที่บ้านคุณมีหรือว่าคุณเคยไปไหว้ศาลตายายที่ไหนนะคะ ก็ ถ้าคุณกิจการการค้าหรือการงานของคุณมันเริ่มดีขึ้นก็ให้ไปไหว้นะคะ หรือไหว้บรรพบุรุษตายายก็ได้นะคะ ในวันครบรอบ แล้วยังไงต่อนะคะ ตัวคุณมีเทวดาประจำตัวนะคะ คุณเป็นคนจิตใจดีมากเลยนะคะ เป็นคนใจบุญมากนะคะ แล้วก็ จะบอกว่าตอนนี้ ห้าม ถ้ามีอะไรอ่ะ อย่าเพิ่งไปบอกอะไรใคร ให้เก็บเป็นความลับนะคะ อย่าไปบอกเรื่องราวว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ อย่าไปส่งสัญญาณอะไรให้ใครนะคะ ขอให้ทำแบบเงียบๆนะคะ ทำแบบเงียบๆ ไม่กระตกกระตากบอกใครนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะสำเร็จค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟีลประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามนะคะ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วนะคะ ก็ หลายคนก็หยุดวันพรุ่งนี้เนาะ เพราะว่าเป็นวันที่ 10 ธันวาคมนะคะ เป็นวันรัฐธรรมนูญนะคะ ก็ขอให้ไปเที่ยวนะคะ อย่างมีความสุขได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัว ที่รักนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดี <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ